ค่ะ โอเคค่ะ เสาสองแรงสามแท่นสิถือผ้าไออายอยู่เนาะค่ะเนาะ ผลงานของน้องสลายอีแตนเนาะค่ะเนาะ เสากับสองแรงกับสามค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับทีมงานจากเทพบนสาขา2นะครับผมเอามาวันแล้วกันเด้อครับ
โอ้ยเดชายเดชายขอหอมแก้มสะสองแรงสามสิอยู่บ่ขอหอมแก้มสะสองแรงสามสิพ่อได้อยู่บ่ใจเดนอลำบากบ่ได้มาบ่ต้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อชายบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อชายขอสะสองแรงสามแค่ขอหอมแก้มแนมไอ้เจ้าหัวใจงามปันเพิ่นแนมไอ้เจ้าหัวใจงามปันเพิ่นบังเอิญไอ้บ่สะจังดงบ่สั่งเจ้าอยู่บ้านเดทินจะได้เจ้าอยู่บ้านเดทินจะได้สั่งว่าเป็นตาแพงหายให้แต่เด้อเจ้า ได้ยินหลายคนบอกว่าได้ยินหลายคนบอกว่าบ่ออกอยู่นะว่าแก้มน้องบดีแก้มน้องพระเอิญแก้มพีดีแก้มน้องพระเอิญแก้มพีดีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำเดี๋ยวเมียงามต้องหาเงินเก่งเดี๋ยวเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มน้องแม่ไอ้หอมเอาหอมเอากาดักไอ้ไอ้สู่บ่เศร้ากาดักไอ้ไอ้สู่บ่เศร้าที่เห็นข้างไอ้ไอ้สู่บ่ถอยน้องคอยใช้มาหอมแก้มน้องคอยใช้มาหอมแก้มเดแต่เนี่ยมาแล้วมันละยังไงแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มผัวไปผัวนอกใจสแกมภาษาไอ้ผัวไปหาเงิน เขาจะเงินแกมาเงินคือว่าเขาจะเงินแกมาเงินคือว่าคิดจะเราคอยตามว่าขอดงแต่งงานการเอาแก้มไผ่ว่าบ่สำคัญการเอาแก้มไผ่ว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินละใส่ น้องเงินละใส่ บ่แม่นมา ได้ยินแล้วหมอลอยไม่ว่าได้ยินแล้วหมอคนบอกว่าบังออกอยู่นะว่าแก้มนอกพอดีแก้มดอกไอ้แก้มแก้มพีรีแก้มดอกพระเอิญแก้มพีรีแก้มแบบนี้แก้มหวานเงินหวานคำแก้มแบบนี้แก้มหวานเงินหวานคำเดี๋ยวเมียงามต้องหาเงินเก่งเดี๋ยวเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มมาเป็นไอ้หอมเอาหอมเอาการดักไอ้ไอ้สู่บ่เศร้า การดักไอ้ไอ้สู่บ่เศร้าที่เห็นทักเอาไอ้ไอ้สู่บ่ถอยน้องคอยชายมาหอมแก้มน้องคอยเอาชายมาหอมแก้มได้แต่เนี่ยมาแล้วมันละยังไงแกผัวไปผัวนอกใจ แกผัวไปผัวนอกใจสแกมเปิดใจไอ้ผัวไปหาเงิน เขาจะเงินแกหมาเงินคือว่าเขาจะเงินแกหมาเงินคือว่าคิดจะเราคอยถามมาขอดงแต่งงานการเอาแก้มไผ่ว่าบ่สำคัญการเอาแก้มไผ่ว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินละใส่ น้องเงินละใส่ อาทำบาปบลงโอเคค่ะ อาจจัดให้เฮียรัวๆเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ อาทำบาปบลงค่ะสิริพรสิริพรนะคะ สิริพรอำไพพงศ์นะคะ อ่ะชิฮิฮิ อาเซิร์น้ำกันค่ะ
เอาสาขาสองมาเลยครับหน้าเวทีใครลำมีรางวัลนะครับเชิญครับสาขาสองอยู่ใสส่งเสียงนะครับ เอาเชิญครับหน้าเวทีนะครับผม อ้าวใครมาลำมีรางวัลนะครับรอบนี้ครับเจ๊บนแจกไม่อั้นนะฮะ
บุญมาสมอายขึ้นไปพอดแดงพ่อฮักแท้แต่ว่าอายมาสนโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กับเขาให้มาฮักแฟนเพลินฟังว่าเขาเอ้ยไอเป็นละพ่อยนางต้องยิ้มทางตบลงทางกลางเด่นไอ้กับเขาฮักกันมาแต่นานเนินผมว่าอาบเหลือเกินหากน้องก็เดินไปแย่งมา ชิ ลูกนายอาเรียงสาพันริยาก็ได้ น้องไม่อยากเป็นผู้ทำให้รักลา อายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเกียกแล้วค่ะเกียกแล้ว จึงใหญ่แต่ข้าที่งานโต
เอารับรางวัลครับหาเครื่องรับรางวัล
ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดละเถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าแสดงอายหักไปกับบ่ดีให้รักนี้หยุดไปที่ลาไกลผู้มาลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง อาชิฮิเอา ไม่เอาดีแฮะบัดนี้ คิดฮอดก่อนบ่ได้ลืมไปเนาะเนาะ ชิฮิฮิ ทำมาลงน้องทำมามาลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดงานเถิดนะอายอย่ามา พะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชั่วทางใจ เศร้าแสดงอายหักไปกะว่าดี ให้รักนี้หยุดไปที่ลาไกลผู้มาลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง ลองซอยกันเด้อค่ะเด้อ หมอลำเป็นสีอยากจำบ่ได้แน่แล้วมันบ่ได้ร้องโดนนะพี่น้องเนาะ เอาพี่โตขอให้กันแล้วกัน อ่ะชิฮิชิ คำถามสุดฮอตอีหยังคือทอดแต่กอดบ่ได้ไปถามยอดกันหัวใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดมาถึงว่าวันหนึ่งสินอนกับเราพบรักพนันก็เศร้าเพราะไอ้มีเขาเป็นเจ้าหัวใจ พบรักพนันก็เศร้าเพราะไอ้มีเขาเป็นเจ้าหัวใจ บอกแบบบ่ได้แค่เพียงคือไอ้ก็ถึงจะยิง หากแล้วมารู้ความจริงก็เก็บใจนิ่งหาทางแก้ไข บอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหลเลิกคบแต่จบบ่ได้แต่ทอดไอลายใจมีน้ำตาเลิกคบแต่จบบ่ได้แต่ทอดไอลายใจมีน้ำตา
จบเพลงนี้จับรางวัลนะครับ จะได้จับรางวัล
หากใช่ละผู้มาช้ายอมโม
ขอบคุณนะครับพี่น้อง
แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดละกติกา
น้องๆ ชัยสวัสดิ์พาณิชย์ครับเจบูนสาขา1 สาขา 2
หากใช่ละ ก็ยังพกไอ้อยู่ตลอดขณะที่เรากระโดดไอ้คงกอดกับภรรยา
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมากับการงานแล้ววันนี้นะครับ
อยากกอดเพ่งๆว่าอาจแสดงอะไรยังพบหน้าสิทธิผู้มาช้าได้แค่สงสัยตามองสิทธิผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคือทน คำถามสุดทนอียังคือทอแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจแล้วก็เหมือนไฟช็อต บอกอายเป็นเขาน้องก็สิแต่แค่เพียงคือห่วงเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอด บ่ได้คือเก่า อ่ะชิ อาจจะผลงานเพลงนี้นะคะเข้าสู่ช่วง จับของขวัญจับรางวัลกันแล้วกันค่ะ หากใช่ละผู้มาช้ายังโมสิทธิ์มันเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดละกติกา หากใช่ละก็ยังพองหาไอ้อยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดไอ้คงกอดกับภรรยาอยากกอดเพ่งเพ่งบ่อาจแสดงอะไรยังพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่สงสัยตามองสิทธิ์ผู้มาช้าที่วาสนาแค่เพียงคือทน คำถามสุดทนอียังคือทอดแต่กอดมาได้คิดทวนคำถามยามใดทะเลในใจแล้วก็เหมือนไฟช็อตบอกอายเป็นเขาน้องก็สิละแค่เพียงคือทอดเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า ขอบคุณค่ะ